ทำกับข้าวเย็นนะคะ นี่เรามาดูว่าเราจะทำอะไรนะคะ อันนี้ก็ลวกเส้นก่อน ลวกเส้นก่อนนะคะทุกท่าน ลวกให้มันได้ที่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูใหม่นะคะ เริ่มแรกเราก็มา เจียวหอมก่อนนะทุกท่านเนาะ เจียวหอมให้มันได้ที่ก่อนนะ พอได้ที่แล้วเราก็จะเอาเบคอนลงนะคะทุกท่าน ได้ที่แล้วนะทุกท่าน แต่ว่าหอมมันได้ที่แล้วนะ เราก็จะเอาเบคอนลงนะคะทุกท่าน นี่เบคอนนะคะทุกท่าน เอาลงหมดเลยนะ ลงแล้วก็ทอดให้มันได้ที่นะพี่น้องเนาะ ทอดให้มันได้ที่ก่อน เอามาตั้ง ใส่ไปไข่หนึ่งใบนะคะ เพราะมันมีอยู่ใบเดียว ขี้เกียจไปซื้อนะ <laughs> เราไม่ได้ซื้อก่อนไง เราไม่ได้ซื้อก่อนทำนะ ทีนี้เราก็จะใส่เส้นลงไปนะคะทุกท่านนะ เส้น เยอะนะ เยอะนะ เพราะว่าทำ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงพี่น้องจ๋า ให้มันละลายนะ เบคอนเราก็ได้ที่แล้วนะทุกท่าน นี่ไง ไข่เราไม่น้อย ที่จริงมันต้องไข่สองหรือสามฟองขึ้นไป ทีนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะทุกท่าน ไม่ต้องมีอะไรมากเครื่องปรุงนะ ทำให้ที่นี่เขาไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมาย สูตรของเรานี่แหละ นี่ น้องจ๋า แล้วก็ใส่คนอร์ลงไปนะคะ คนอร์สองก้อน ที่จริงมันต้องใส่ตอนมันละลายเครื่องเสร็จ เราก็ลืม คนอร์สองก้อน พอนะคะ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อน 2 ช้อนชานะคะ 3 ช้อนนะ พอแล้ว กินหวานมากไม่ดี ก็มันเยอะนะ มันเยอะก็ใส่แค่นี้ก็ เพราะมันเยอะไง เนี่ย คนอร์เราก็ยังไม่ละลายนะพี่น้อง ที่จริงมันต้องใส่คนอร์ละลายลงไปก่อนกับซอสนั่นแหละ แต่ที่นี่ว่าเราทำลืม <laughs> แต่ไม่เป็นไรก็อร่อยเหมือนเดิมนะ อร่อยเหมือนเดิม มันขึ้นอยู่กับรสชาตินะ มันขึ้นอยู่กับรสชาติของเรานี่แหละ เราจะทำให้มันอร่อยมันก็อร่อยสิ ใช่ไหม เบคอนมันก็เค็มอยู่แล้วไงเบคอนอ่ะ เห็นไหม เบคอน <laughs> ของเราก็เค็มอยู่แล้วไง เราก็ไม่ต้องไปใส่อะไรมากมาย นะ ทีนี้เราก็ชิมได้ เห็นไหมมันก็นัวแล้วไง มันต้องใส่อะไรอีกกินเค็มมากก็ไม่ดี <laughs> พูดไปนั่นถ้าใครไม่พอก็ใส่เค็มเอานะคะทุกท่าน เราก็จะทำจืดไว้ก่อน ถ้าเครื่องมันไม่พอหรืออะไรเราก็สามารถที่จะใส่เพิ่มได้ แต่ถ้าไข่มันมีเยอะกว่านี้มันก็จะดูน่าดูกว่านี้เนาะนี่คือเสร็จแล้วนะคะ น้ำตาลก็พอแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะน้ำตาลนะเราทำกินเอง เราก็ทำตามที่ใจเราต้องการนะคะแล้วเราก็จะเอาอันนี้ลงนะคะ นี่เทลงหมดเลยค่ะไม่ต้องรีรอนะคะ มือล้างแล้วนะคะพี่น้องจ๋าก็โรยอย่างนี้เลย มือเราล้างแล้วล่ะ ใส่กับถั่วงอกไงให้มันถั่วงอกมันได้รสชาติ เลอะเทอะนะเวลาทำกับข้าวมันก็เลอะเทอะนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็อย่าว่ากันเด้อ ว่ากันไม่ได้นะมีใครมั่งทำกับข้าวแล้วไม่เลอะเทอะ ไหนลองพูดมาซิ <laughs> ไหนลองพูดมาซิมีใครมั่ง <laughs> นี่ทำเยอะนะทำเผื่อพรุ่งนี้ด้วยให้เด็กมัน ใส่กล่องไปทานที่โรงเรียนนะโรงเรียนก็จะมีที่อบ ทำความร้อนนะไมโครเวฟนั่นแหละบ้านเราก็ มันก็จะออกมาหน้าตาสวยอย่างนี้นะคะเส้นมันไม่เลอะเส้นมันไม่นั่นนะ เส้นก็ยังคงเส้นเหมือนเดิมนะ ต้องผัดให้ต้นหอมมันสุกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเด็กมันก็กลัวมันเด็กมันไม่ชอบกินต้นหอม ครึ่งสุกครึ่งดิบนะ ทำให้ต้นหอมมัน สุกหน่อยหนึ่ง แต่ถั่วงอกนะสุกมากก็ไม่อร่อยนะมันไม่กรอบ นี่ไงพี่น้องจ๋า ผัด เส้นพาสต้านะอันนี้ก็เรียกว่าเส้นพาสต้านะ ก็อร่อยแล้วนะจ๊ะทุกท่านจ๋า นี่รสชาติก็โอเคแล้วเบคอนมันเค็มอยู่แล้วไง อันนี้ก็เก็บออกนะคะทุกท่านจ๋า เก็บทิ้งนะ สกปรกไหมบ้านเรา สกปรกก็ไม่เป็นไรหรอก บ้านเราเอง <laughs> นี่ได้ที่แล้วนะทุกท่านนะ สุดยอดแล้ว แล้วเราให้ หลอดต้นหอมมันสุกนิดหน่อยก่อน ก็พร้อมที่จะออกเสิร์ฟได้แล้วนะคะทุกท่าน เห็นไหม แล้วเราก็จะใส่จานให้ดูนะคะ จานเราเนี่ยนะก็ใบนี้ก็แล้วกัน ที่มีเบคอนหน่อยนะคะทุกท่าน ไม่ต้องเอาเยอะหน่อยนึง ต้นหอมหน่อยนึง ถั่วงอกนิดนึง ออกมา นี่ หาเบคอนไม่เจอมันชิ้นเล็กไว้ <laughs> เอ้ย นี่ออกมาก็จะหน้าตาสวยอย่างนี้นะคะทุกท่านเห็นไหมเห็นไหม หน้าตาสวยนะ อร่อยด้วยนะไม่ใช่แต่หน้าตาสวยเฉยๆนะคะทุกท่านแซ่บด้วยเด้อจะบอกให้ไม่เชื่อลองมาชิม มา <laughs> พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกท่าน